สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราไปกินเตี๋ยวพี่เรามีกะปิด้วย เพียเรามีพริกด้วยนะ พริก กลัวเผ็ด
ขออนุญาตพากย์เสียงจ้าทุกคน มีแบบว่ากลัวเผ็ดด้วยนะทุกคน อยากกินเผ็ดแต่กลัวเผ็ด กินเผ็ดไม่ได้ทุกคน แต่ก็เพิ่มความเผ็ดให้ชีวิตมีรสชาตินิดหนึ่งนี่อึ๊บเอ้ย <laughs> ได้ความเผ็ดแล้วทุกคนพอละ พอแล้ว พอแล้วจริงๆ ไม่จิ้มพริกอีกแล้ว ต่อไปจะกินผักสดกับกะปิเอา ทุกคนต้นหอมกินกับก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก ใครยังไม่เคยลองก็ลองกินนะจ๊ะทุกคน นี่ถั่วกรอบมาก กรอบที่สุดเอ้ยความอร่อยอยู่ที่ตัวเรา เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เรากินอะไรก็อร่อยนะทุกคนไม่เป็นไรหรอกกินเข้าไปกินเข้าไป กินผักเยอะๆเพื่อสุขภาพ ก๋วยเตี๋ยวชามนี้เราทำเองนะจ๊ะทุกคน ผักเราก็ซื้อมาเองแล้วก็ล้างเอง <laughs> จะอวดทำไมเนี่ยแค่ซื้อผักแล้วก็ล้างผัก <laughs> สมเอ้ย ก็อยากบอกว่าทำได้อะนะถากบอกว่าทำได้เอง บ่แม่นว่าซื้ออย่างเดียวเด้เขาเฮ็ดกินเองก็เป็นเด้นิดนึง <laughs> อันไหนชอบก็ทำกินเองทุกคน อันไหนไม่ชอบก็ เอ้ย ไม่มีอันไม่ชอบอ่ะ คนอื่นทำอะไรให้กินก็กินจ้ะเป็นคนว่านอนสอนง่ายกินง่าย กินได้ทุกอย่าง ยกเว้นความเผ็ดนี่แหละทุกคน อยากไปชิมกับข้าวบ้านเพื่อนๆจังเลย เดี๋ยวจะมีโอกาสไปเยี่ยมเยียมเพื่อนอยู่นะทุกคน ไปเยี่ยมบ้านใครก็ทำกับข้าวให้กินด้วยนะ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อทำรสชาติแบบบ้านเราทำกินเองนั่นแหละ เดี๋ยวไปกินว่า เฮ้ย รสชาติของเขาที่กินอยู่ที่บ้านเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ <laughs> หาแนวเที่ยวเลยบัดนี้ทุกคน มีใครจะเราต้อนรับเราไหมนะ มีใครจะต้อนรับเราไหมนะ เราอยากกินฝีมือเพื่อนๆที่อยู่ที่บ้านที่ทำกินเองกับครอบครัวทุกคน เพราะว่าที่บ้านเราทำกินแต่เมนูเส้น ไม่ยำวุ้นเส้นก็ก๋วยเตี๋ยว ไม่ก๋วยเตี๋ยวก็แกงเส้น ไม่แกงเส้นก็ ขนมจีนนะจ๊ะทุกคน <laughs> ชีวิตประจำวันมีแค่นี้อาหารนะจ๊ะมีแค่นี้ที่เราทำกินเอง นอกนั้นก็ไปบ้านคนอื่นกิน กินกับคนอื่นไปนะจ๊ะทุกคนไม่งั้นก็ซื้อมานะคะ เราไม่ค่อยทำกับข้าวหรอก เราเป็นแม่บ้านแกงถุง <laughs> แม่บ้านถุงแกะเด้อทุกคน เราเลี้ยงง่ายหรอกทุกคนเรากินไม่เยอะ แต่เรากินหลาย ครั้งเอา <laughs> กินบ่อยกินบ่อย กินหลายครั้งว่ากินบ่อย กินบ่อย กินแปดเทื่อก็บ่คำจามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละทุกคน ปากนี่ทำไมยัดเข้าไปไม่เต็มสักทีเงือดเจ้าของอยู่คือกันพุ่นน่ะ กินยังกระแซบแต่กินที่สิ่งที่เราชอบมันก็อร่อยหมดนะทุกคนเอ้ยพริกอันเนี้ยก็กินได้ซ้ำนั่นแหละทุกคนพริกอันเนี้ยส่วนผักต้นหอมอะทุกคนเข้ากันได้ดี มันแบบมันมีรสชาติแบบว่า ฝาดฝาดหึ่นหึ่นหวานหวานๆ <laughs> เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งนะทุกคน ขอบคุณที่รับชมเด้อทุกคน ไว้เจอกันใหม่เด้อโอ้ยแคบหมูกระแซบแสบเลยทุกคน ลูกชิ้นกระแซบแสบเส้นกระแซบแสบทุกอย่างลงตัวบ๊ายบายเด้อ